วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ดังนี้ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และนายสินิตเลิศไกล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในโอกาสนี้นายดิษทัศน์โหตรกิจ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาส เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติและประชาชน
ขออวยพรให้ มีกำลังใจกำลัง กายกำลังปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีแล้วก็ เชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่คงจะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนก็ขออวยพร